สวัสดีค่ะ ไมค์นะคะ วันนี้นะคะไมค์จะมารีวิว Everest รุ่นนี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นรุ่นไหนแล้วก็แต่งอะไรบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo โฟร์ Wheel นะคะ ราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เนื่องจากว่าคันนี้ เป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็เบาะข้างในเป็นเบาะคอนยักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าลูกค้าอยากได้กระจังหน้ามัสแตงนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อ่าม้าโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะคะ อ่า แล้วเป็นกันชนหน้านะคะ กันชนหน้า Victor ค่ะ สวย ดุดัน นะคะ เท่มากนะคะ กระจังหน้า Victor แบบนี้นะคะ อ่า แผนกล้องนะ แผนกล้องนะคะ จากตรงนี้เลย อ่า แล้วก็ไปทางด้านโน้นนะคะ ดูความสวยงามหรูหรานะคะ ค่ะ อ่า เพื่อให้รับกับม้าดูค่ะ เอเวอเรสต์ตรงนี้นะคะ เป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะคะ จ้ะ แล้วก็ ครอบไฟหน้าค่ะ สีดำเงานะคะ ลูกค้าเลือกสีดำเงานะ เพื่อให้เข้ากับกระจังหน้านะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ อ่า คิ้วล้อตรงนี้นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สวยงามมาก เป็นคิ้วล้อเล็กๆสามนิ้วนะคะ อ่า ไฟลูกค้าติดไฟเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ ไฟเลี้ยว ค่ะ อ่า อันนี้เพิ่มกันสาดให้ลูกค้านะคะ จ้ะ อ่า เบ้ามือจับ ครอบมือเปิดนะคะ เพื่อให้รับกันนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ อ่า ครอบฝาถังก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ค่ะ มาดูทางด้านท้ายค่ะ อ่า ท้ายทำอะไรบ้างนะคะ กันชนหลัง Victor นะคะ พร้อมท่อคู่นะคะ สวยงามมาก เท่มากนะคะ แบบนี้เลย นะคะ แล้วลูกค้าเพิ่มอะไรนะคะ คาดท้ายจะเป็นเอเวอเรสต์นะคะ เวลาเบรกจะมีไฟด้วยนะคะ ค่ะ อ่า แล้วก็ ไฟด้านหลังนะคะ ก็ลูกค้าก็ทำใหม่เหมือนกันนะคะ ตะกี้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟมัดแตงนะคะ ลืมบอกนะคะ ไฟมัดแตงคันนี้แต่งเท่ๆนะคะ ลูกค้าที่แต่งเอเวอเรสต์ส่วนใหญ่ก็จะนิยมแต่งแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันดูเท่นะคะ บวกความหรูหราด้วยนะคะ ขับไปไหนก็มีแต่คนมองนะคะ ถามว่าโปรโมชั่น สำหรับเอเวอเรสต์ตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับเอเวอเรสต์ตอนนี้ก็มีหนึ่งออกรถช่วงนี้นะคะ ขับฟรีสามเดือน นั่นหมายความว่าลูกค้าต้องผ่อนปีหน้านะคะ หรือ ดอกเบี้ยถูกสุดอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ กับชุดแต่ง Victor นะคะ หรือลูกค้าจะให้ช่วยดาวน์ออกรถเริ่มต้นที่แสนสามผ่อนประมาณหมื่นเจ็ดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาหาไมค์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ